นี่ทุกคนคะตอนนี้กี้มาอยู่ที่ตลาดเสนานะคะ แวะมาหาญาตินิดนึงแล้วก็มาทำธุระอันนี้เป็นไข่นกกระทาร้านอร่อยเด็ดเจ็ดย่านน้ำ <laughs> อยู่หน้าธนาคารกสิกรไทยสาขาเสนาของเรานะคะนี่กี้จัดไปแล้วหนึ่งอันนะคะนี่ เห็นไหมคะมาถึงรีบซื้อเลยนะคะเพราะว่าเจ้านี้บอกเลยขายดีสุดๆนะคะอร่อยมาก นี่ พี่วันหนึ่งทอดกี่กระทะคะเนี่ย
กี่กระทะ
หรือว่ายัง
10 กว่ากระทะ
หรอขายหมดเลยใช่ไหม
จ้ะ
นี่ เนี่ยค่ะไข่นกกระทาอร่อยเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะคะสาขาหน้าธนาคารกสิกรตลาดเสนานะคะ โอเคค่ะทุกคนเห็นที่มันอยู่ในกระทะอันนั้นในถาดนะป่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่หมดแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะวันนี้พี่ไม่ได้ทอดเผือกกับมันเหรอคะ
หมดแล้วค่ะ
เห็นไหมดูดิ พ่อค้าขายดีสวนเศรษฐกิจชาตินะคะ <laughs> เมื่อกี้แอบถามพ่อค้าบอกว่าไม่ขึ้นราคาด้วยนะคะโอเคมาอุดหนุนกันนะคะแต่บอกก่อนว่าต้องมาไวๆนะคะไม่งั้นอดกินนะคะ ใช้เวลาทอดนานไหมพี่กระทะหนึ่ง
กระทะใช้เวลาประมาณ5 นาที
พี่ก็ต้องเขย่าแบบนี้ตลอดเลยเหรอคะ โอ้ เนี่ยค่ะดูเหมือนง่ายนะคะแต่กี้บอกเลยว่าไม่ง่ายนะเพราะบางทีแบบเราไม่ชำนาญมันก็จะไม่ง่ายหรอกค่ะ โอเคเราไม่รอจนถึงมันขึ้นนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตรงอื่นกันต่อนะคะ โอเคค่ะไปแล้วนะขายดีนะคะพี่
ค่ะค่ะ
ฝากอะไรถึงลุงตู่ฝากอะไรถึงลุงตู่ไหม
ขอบคุณครับ